สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นใน TikTok นะครับก็คือ TikTok Shop นะครับอารมณ์มันประมาณ Shopee Lazada ก็คือเป็นร้านค้า ซึ่งมันไม่เหมือนกับตัวของเพจ Facebook นะครับที่เราไปเปิดร้านค้าในเพจ อันนี้เป็นอารมณ์เดียวกันกับ Shopee Lazada เลย แต่ว่าฟีเจอร์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับเมื่อประมาณต้นเดือนมีนานะครับปลายปลายเดือนกุมภาวันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทุกคนนะครับมาสร้างร้านใน TikTok Shop กันนะครับไปดูกันว่าวิธีการสร้างร้านนั้นทำยังไงนะครับวันนี้มีเวลาเหลือพอที่จะสอนในการลงผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับตามกันมาเลยครับเริ่มต้นนะครับเราเข้าไปที่หน้าของ Google นะครับแล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า TikTok Seller ก็ได้นะครับหรือจะพิมพ์ว่า TikTok Shop ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นใน Google ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะเป็น Seller ที เอช ก็คือประเทศไทย .tiktok นะครับก็เลือกอันนี้นะครับอันนี้เหมือนกันนะเลือกได้เลย ก็จะเข้าสู่นะครับแพลตฟอร์มนี้นะครับคือ TikTok Shop Seller Center นะครับเป็นศูนย์ผู้ขายหน้าตาก็จะประมาณนี้ เป็นผู้ขายไทยไหมนะครับวิธีการเข้าสมัครเข้ามาใน TikTok Shop นะครับก็มีให้เราเลือกอยู่ สอง วิธีด้วยกันก็คือ หนึ่ง เราจะใช้บัญชี TikTok ที่มีอยู่แล้วนะครับกับอันที่สองก็คือเราลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล ถ้าเอาให้ง่ายนะครับก็แนะนำให้ลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok ที่มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวพอเราไปสู่ขั้นตอนการขายของการไลฟ์ต่างๆนะครับมันก็ต้องเชื่อมโยงบัญชีกันอยู่ดี แนะนำให้ลงทะเบียนด้วย TikTok ที่มีอยู่แล้วก็ให้เราเข้าบัญชี TikTok ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับแล้วก็เปิดหน้าหน้าต่างนี้เพิ่มอีกหนึ่งหน้าต่างในการสมัคร TikTok Shop ผมลงทะเบียนด้วยวิธีนี้นะครับลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok คลิกเลือกนะครับก็จะสู่หน้าต่างนี้เขาถามว่าอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ TikTok Shop เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็ให้เลือกการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์คลิกเลือกเลยหน้านี้จะเป็นหน้าแรกของการเริ่มต้นทำร้านค้า เราจะต้องทำการยืนยันเอกสารนะครับทีนี้การยืนยันเอกสารเนี่ยถ้าเกิดเป็นบริษัทก็เราจะส่งเป็นใบประกอบธุรกิจการค้าที่ออกจากกระทรวงพาณิชย์ แต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลนะครับก็ให้ถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าถ่ายแบบเต็มๆเลยนะครับให้มันเต็มหน้าจอแล้วก็ส่งเข้าไป ทีนี้หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยเราก็สามารถใส่ได้เลย ถ้าเกิดเป็นบุคคลจะไม่ใส่หมายเลขก็ได้ ก็เลือกไปที่ไม่ใส่หมายเลขนะครับแล้วก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ แล้วก็เชื่อมโยงบัญชีธนาคารนะครับอันนี้ก็เอาไว้เวลาที่มันเกิดการซื้อสินค้าภายในร้านเราทาง TikTok เนี่ยครับจะเป็นคนเก็บเงินในขั้นแรกเข้าไปที่ในส่วนของ TikTok แล้วก็จะค่อยโอนเงินหน้าต่อมาที่บัญชีธนาคารของเรา ผมไม่แน่ใจว่าใช้เวลา เจ็ด วันหรือยังไงเนี่ยครับมันยังใหม่อยู่เดี๋ยวเราต้องลองลองซื้อลองขายดูนะครับก็สามารถกดเชื่อมโยงได้พอเราอนุญาตให้ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้เลยนะครับ TikTok Shop Seller Center อันนี้เป็นร้านค้า TikTok ของเราแล้วนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผมพรีวิวให้ดูก่อนนะครับมันจะมีหน้าแรกนะครับก็คือหน้านี้นะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับมีคำสั่งซื้อมีการจัดส่งมีโปรโมชั่น มีเรื่องของการเงินรายงานข้อมูลต่างๆนะครับบัญชี แล้วก็มีพวกตลาดพันธมิตรอันนี้เป็นการทำการตลาดแล้วนะครับเป็นการทำโฆษณาและการตัวจัดการไลฟ์ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอนพวกนี้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับมาถึงหน้านี้ผมก็จะสอนเรื่องของการลงผลิตภัณฑ์ให้ก่อนไม่ได้ลงยากเลยครับลงง่ายลงเหมือนกับเราลงผลิตภัณฑ์ในตัว Shopee เหมือนกันเลยก็เลือกคลิปผลิตภัณฑ์นะครับก็มาตรงนี้ครับอันที่สองที่เขียนว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่คลิกดูนะครับมาข้อมูลพื้นฐานของผลิตภัณฑ์นะครับก็ให้เราใส่ชื่อผลิตภัณฑ์เข้าไปผมก็ทำง่ายๆก็คือไปเปิดหน้าอันนี้ก็ได้ครับหน้าเว็บไซต์ของ Bento เว็บของ itanic นะครับผมก็ Copy รูปไว้ก่อนนะคลิกรูปบันทึกรูปภาพเป็นนะครับ Copy ทิ้งไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปก่อนอมาที่ชื่อผลิตภัณฑ์นะครับผมก็ Copy ชื่อเลยนะครับ Ctrl C แล้วก็มาวางในชื่อผลิตภัณฑ์เลยนะครับให้คนจำแบรนด์เราได้หน่อยก็พิมพ์ต่อท้ายด้วย itanic นะพอเราลงพิมพ์ชื่อผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้อยู่ในหมวดหมู่อะไรผมก็จะเลือกความงามลองดูที่ว่ามันมีอะไรตรงกันไหมความงามผลิตภัณฑ์เราคืออะไรนะ White Milk Double D ก็เป็นสกินแคร์นะครับสกินแคร์เป็นอะไรอีกเนาะอุปกรณ์ก็ไม่ใช่งั้นก็เป็นชุดสกินแคร์แล้วกัน อ่าเรียบร้อยนะครับก็จะได้ชื่อผลิตภัณฑ์ได้หมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วข้อมูลต่อมาแล้วก็ต้องใส่แบรนด์ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้แบรนด์ที่ลงทะเบียนยังไม่มีนะครับเดี๋ยวทางแบรนด์ก็จะทยอยทยอยลงทะเบียนกันให้ผมก็จะเลือกไม่มีแบรนด์ไปก่อนนะครับประเภทผิวจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่บังคับต่อมานะครับผลิตภัณฑ์ต้องมีอะไรครับมีภาพก็เลือกภาพนะครับเมื่อกี้ที่ Copy ไปแล้วเนาะวนหาดูครับตัวนี้นะภาพ Open ก็ภาพก็จะเข้ามาเราใส่ได้สูงสุดถึงเก้าภาพเลยนะครับก็พยายาม Copy ภาพแล้วมาใส่เยอะๆนะครับลูกค้าจะได้มีตัวเลือกในการซื้อสินค้าคำอธิบายเรามาดูคำอธิบายนะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ itanic Bento Web แล้วผมก็ Copy มาเลย มาใส่ตรงคำอธิบายเลย เคาะให้มันขึ้นไปอยู่ส่วนหัวก่อนนะอ่า White Milk Double D คือครีมอะไรมีเลขจดแจ้งอย.เรียบร้อยนะครับทีนี้พอเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับในตัวของคำอธิบายผลิตภัณฑ์มันก็จะมีวิดีโอซึ่งเขาไม่ได้บังคับแต่ถ้าเกิดมีใส่ได้ก็ดีครับเพราะว่าวิดีโอเนี่ยจะเป็นตัวขายอีกตัวหนึ่งนะครับข้อมูลการขายนะครับชื่อตัวแปรให้เราเพิ่มนะครับเพิ่มเป็นข้อมูลจำเพาะแล้วก็ตัวเลือกเราก็บอกไปเลยว่าขนาดเท่าไหร่ครับยี่สิบห้ากรัมก็พิมพ์ขนาดเข้าไปกด enter นะครับแล้วระบบจะให้ใส่รูปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบางทีมันมีหลายไซส์อย่างเงี้ยครับเราก็จะใส่รูปอีกครั้งหนึ่งขนาดยี่สิบห้ากรัมพอเราใส่รูปเสร็จปุ๊บตัวแปรนี้เราจะต้องบอกว่าราคาขายมันเท่าไหร่เราก็มาดูห้าร้อยเก้าสิบบาทก็ copy มาใส่นะครับปริมาณก็ยี่สิบห้ากรัม เอส เค ยู จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เอส เค ยู คือตัวเลขที่เราจะใส่เพื่อจะระบุไปว่าอันนี้เป็นสินค้าชิ้นที่เท่าไหร่ครับแล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ทีนี้มาดูน้ำหนักผลิตภัณฑ์นะครับก็ใส่ไปยี่สิบห้ากรัมความสูงใส่ไปแบบสิบ สิบเซนก็ได้นะครับอันนี้หมายถึงกล่องสินค้าที่จะส่งออกเวลาการรับประกันนะครับก็เลือกสักหนึ่งวีคก็พอนโยบายการรับประกันแล้วแต่เลยนะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เก็บเงินปลายทางนะครับให้เราเลือกเก็บเงินปลายทางได้นะครับมันจะเป็นการเพิ่มตัวเลือกในการขายสินค้าซึ่งการเก็บเงินปลายทางครับเป็นระบบของ TikTok เองนะครับมันไม่ไม่เหมือนกับระบบที่เราจะต้องไปทำกับบริษัทขนส่งนะครับว่าร้านเรามีการเก็บเงินปลายทางแต่อันนี้โค้ดมันจะมาจากตัวของ TikTok เงินที่ได้จากการขายสินค้าจะถูกโอนเข้าไปที่บัญชีของ TikTok ก่อนนะครับเราถึงจะไป ดึงเงินกลับเข้ามาในบัญชีของเราได้ ก็ให้เลือกเก็บเงินปลายทางครับ แล้วกดเผยแพร่ ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์สำเร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้น ก็จะขึ้นมานะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนาะที่ลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับระงับชั่วคราวนี่คือกำลังตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าวางขายอยู่ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการลงสินค้าในร้านของ TikTok Shop แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับไปลองลงสินค้าในร้าน TikTok Shop กัน ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกคำสั่งซื้อนะครับการจัดส่งโปรโมชั่นต่างๆนะครับการเงินตลอดจนการทำแคมเปญนะครับในตลาดของพันธมิตรตัวจัดการไลฟ์ต่างๆครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำมาบอกต่อให้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้แนะนำให้ทุกคนลงสินค้าที่มีอยู่ใน TikTok Shop ให้ได้ก่อนนะครับ